สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน มาพบกับครูกันนะคะในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องหลักในการจัดอาหาร ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิด เรื่องหลักในการจัดอาหาร พร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงาม ลงในสมุดการงานอาชีพ กิจกรรมที่สอง ให้นักเรียนบอกชื่อเมนูอาหารที่ทำมาจากปลาทับทิมหนึ่งอย่าง พร้อมทั้งบอกการเลือกใช้ภาชนะในการจัดอาหารที่ทำมาจากปลาทับทิมนะคะ อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ